บรรยากาศเบื้องหลังของ งานเปิดหอศิลป์ภูพานแปดสี่นะครับครูอ๋อยมาทำอาหาร โอ้รถสวิกรถจัด เสียงกระแทกโคกโปกโปกแล้วถ้าเป็นสาวๆนี่แต่งงานแบบหัวกระไดไม่แห้งเลยนะเนี่ย อือหือ ป๋าตัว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 และยังไม่พอนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นอกจากโคกแล้วนะครับดูครับพริกแกง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้โห นี่ไงนี่ไง คนทำอยู่อยู่นี่ รู้ซะบ้างไผเป็นไผ เท้าไซนะเงินเดือนไม่ออกแต่ที่กินไม่อึดนะ <laughs> จะยอมยุทธศิลปะในประเทศไทยเนี่ย ต้องมาทำอาหารเลี้ยงนะเอออันนี้ผัดเผ็ดปลาไหลเนาะ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ เดี๋ยวคอยดูกินนี่ออกไปทางโทรศัพท์นะครับน้ำลายสอทุกคนเลย เฮ้ย เหงื่อแตก เฮ้ยนี่ครับได้หลายภาพนะครับนี่นี่ นี่วุฒิอัมพวาก็มาให้กำลังใจครูอ๋อยก็โอ้ทั้งพริกทั้งพริกไทย โอ้ย
ใช้สด
แต่มีดเนี่ยมีดเอาออกซะก่อนเดี๋ยวเสียบผมโอ้โหพระเจ้า นี่นี่นี่
สัมภาษณ์ได้ดีเลยครับมีอยู่ข้างหน้า
โอ้โห โอ้โห พระเจ้าพระเจ้าเนี่ย ป๊าดตัว มันจะเกิดความรู้สึกอะไรอาวรณ์กันตอนกลับนี่แหละเชื่อผมเถอะอาจจะมีคนร้องไห้น้ำตาไหลหลั่ง